เนี่ยบอกเขาว่าท่อมั้งนะบอกว่าเจ้าสาไม่ยอมมาสักที
เออใช่ใช่หนังครับหนังครับ
มาถึงกับท้ายเลยนี่นะเรานะไม่ต้องแรงกันมา
ได้เลยได้เลยได้เลย
โลกันอยู่แล้ว
นี่แต่ว่า6-7ก็ไม่มาคุณจะไม่มาลกโคลงอยู่นี่
มาขึ้นมาก่อนมา
ขึ้นมานั่ง
เนี่ยโรงแรมประมงตอน มาซุ้มข้าวตรงมานั่ง เหยียบหวนอยู่นี่ บางมั้ง
ว่างทุกวันตรงนี้เป็นมาห้าได้เลยนี่ผมโยกแค่นี้อย่างเราก็โยกแค่นี้
วางทุกวันแล้ว
ครับโยกแค่นี้ทุกวันเลย
ไปไหนหมดอ่ะ
เรือนี้รถมาก็จะจอดขึ้นกว้างใหญ่ฮะ ขึ้นใหญ่ฮะขึ้นกว้างนั่นรถมาขึ้นนั่งก่อนนะ
เออเดี๋ยวไปเลยก่อนนะแข่งกันเลย
ขึ้นมาอยู่ได้
เลยคิดถึงบ้างเลยแหวมามั่งแล้วเลย
นั่นนั่นนั่น
โอ้หน้าลมหน้าฝนเนี่ย
เราก็กินตึ้งแนวนี้ผมหนัง
บางคนตันจริงหรอกนะเขาตัดไม่ยังไม่นั่นอย่างไม่นั่นอย่างไม่เขาไม่เลียวดูโอ้อะ
ถึงไปออกหัวนี่
ช่วงนี้ก็มันก็ ลำบากสักนิด เพราะว่า
ถึงฝนตกอะไรลมแรงมากี่วันแล้ว
ฝนตกเพราะว่าในคลองมันก็ตื้นขึ้น หาปลาไม่ค่อยได้
ถึง กี่วันแล้วครับนี่
ประมาณก็เดือนกว่าๆเลย
เดือนกว่าเลยไม่ได้ออกเลยนะครับแต่ถึงเราฟัง การประกาศเตือนอะไรอยู่มากๆครับ
ฟังอยู่ครับช่วงนี้เลยอยู่ครับ ติดตามอยู่เรื่อย
ก็รอฟังทุกวันใช่ไหมว่าวันไหนออกได้ไม่ได้
มันวันนี้มันบายเลยเช็คในโทรศัพท์ เห็นลมเลย
ครับ
มันก็สะดวกไป เช็คอยู่เรื่อยทุกวันวันต่อวัน
วันต่อวันเลยนะ
ครับ
ถึงนี้เราไม่ได้ออกเล่นี่เรามาทำอะไรอ่ะ
ส่วนมาการนี้มาซื้ออ้วนก็มาทำกันอ้วนกัน มามัดอ้วนกันต่อ
มาซ้อมอวน มาทำอวนไหมใช่ไหม
ครับทำอ้วนมัน
ครับ แต่ถึงรายได้เราเป็นหรือมั่งตอนนี้
รายได้มันก่อยเต่าเลยแต่ว่าอ้วนนั้นข่าวอ้วนมันก็แพงขึ้นราคามันขึ้นก็ยับขึ้นทุกวัน
ถึง ก็ ถือว่า รายได้ก็น้อยลง
รายได้น้อยลง
ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ น้ำมันมันก็แพง พอปีนะต้องซ่อมครั้ง บางทีจะขูดหอย ขูดไรทำสีใหม่อะไรแบบนั้น
ก็ถือโอกาสว่ามรสุมมา
มรสุม
ก็เลยซ่อมเรือเลย
ขึ้นไปเลย แต่ว่ายังอีกอาทิตย์กันแล้ว อาทิตย์ที่ 6